กระดาษรองฝาชักโครกที่จริงไม่ได้ใช้แบบที่พวกคุณหลายคนใช้นะ การฉีกส่วนที่เหมือนลิ้นออกนั้นไม่ถูกต้อง แทนที่จะฉีกออกให้หันไปทางด้านหลัง ให้ลิ้นหล่นลงไปในชักโครกหลังจากดึงฝาชักโครกออกแล้ว พอกดชักโครกปุ๊บ แรงดูดน้ำก็จะดึงลิ้นนั้นลงไปด้วย เราไม่ต้องไปสัมผัสมันอีกหลังจากใช้เสร็จฮ่าฟังแล้วโล่งใจไปหลายเปลาะ มันไม่มีความเป็นส่วนตัวมากเท่าไหร่นักในห้องน้ำสาธารณะ โดยเฉพาะเมื่อประตูไม่ได้ปิดถึงพื้น ช่องว่างพวกนี้เอาไว้ระบายอากาศ และไม่ให้คนโอ้เอ้อยู่นานเกินไป และยังให้คนมาช่วยเหลือได้ยามฉุกเฉินกรณีที่คนในนั้นเกิดเรื่องคอขาดบาดตาย ส่วนพัดลมเพดานนั้นไม่ได้เอาไว้ใช้ในวันที่ร้อนเท่านั้น มีสวิตช์เล็กๆอยู่บนนั้นเพื่อให้เปลี่ยนทิศทางของใบพัด การตั้งค่าหน้าร้อนจะให้ใบพัดหมุนทวนเข็ม เพื่อดึงอากาศเย็นขึ้นไป ส่วนการตั้งค่าหน้าหนาวจะพัดตามเข็ม ผลักอากาศอุ่นลงไปข้างล่าง แถบสัญญาณเต็มบนมือถือของคุณไม่ได้แปลว่าคุณมีสัญญาณที่ดีที่สุด ผู้ผลิตมือถือทุกค่ายจะใช้อัลกอริทึมของตัวเอง เพื่อจับระดับความแรงของสัญญาณที่มี จากตรงนั้นก็จะเลือกว่าแสดงแถบเยอะหรือน้อยตามใจ มีความต่างระหว่างแถบบาร์สัญญาณจากโทรศัพท์หนึ่งเครื่องกับอีกเครื่องอยู่นะ ส่วนผมเหรอ ผมชอบช็อกโกแลตบาร์มากกว่า <laughs> การล้างจานก่อนเอาไปใส่เครื่องล้างจานนั้นอาจจะเสียเวลาเปล่า เครื่องล้างจานสมัยใหม่ส่วนใหญ่ มีเซ็นเซอร์อยู่ข้างใน เพื่อดูว่าจานเราสกปรกแค่ไหน ซึ่งก็จะให้มันล้างจานโดยมีการควบคุมปริมาณน้ำที่ออกมา การเช็ดเศษอาหารออกและเรียงให้ถูกต้องต่างหาก เครื่องถึงจะทำงานหนักให้เองได้ แผ่นดิสกลมๆใต้ฝาขวดน้ำไม่ได้เป็นเศษเหลือจากกระบวนการผลิต มันช่วยให้เวลาปิดฝายิ่งแน่นสนิทไปอีก ดังนั้น ถ้าเราพลิกขวดคว่ำของเหลวก็จะไม่ไหลออกมาเลอะเทอะ แผ่นดิสพลาสติกนี้ช่วยให้น้ำอัดลมที่อัดคาร์บอนซ่าอยู่ได้นาน เพราะงั้นถ้าคุณจะเอาน้ำอัดลมของคุณไปแช่ตู้เย็นต่อ อย่าเผลอไปทิ้งมันแล้วกันนะ การเอาช้อนไม้วางไว้ที่ปากหม้อตอนต้มพาสต้า จะช่วยให้น้ำที่เดือดไม่ไหลล้นออกมา ฟองอากาศจะกระจายออกเมื่อเจอช้อน และน้ำก็จะไม่เดือดเลอะเตา นี่เคล็ดลับสุดๆเลยนะ <laughs> แถบความคืบหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แปลว่าไฟล์โหลดมาแล้วครึ่งหนึ่ง เกือบทั้งหมดของไฟล์นั้นอาจจะดาวน์โหลดมาแล้ว หรือไม่เลย เห็นไว้ให้อุ่นใจแค่นั้นแหละ ความเร็วอินเทอร์เน็ต และสัญญาณเครือข่ายเป็นตัวหลักสำคัญที่วัดว่าจะโหลดเสร็จเร็วแค่ไหน ฮาร์ดไดรฟ์ของคอมพิวเตอร์จะตัดสินว่าจะ process ยังไงแล้วเอาไฟล์ไปไว้ที่ที่ควรอยู่ ซึ่งจะรันช้าลงเมื่อมันเก่าหรือเต็ม การทำสมูทตี้ให้ออกมาอร่อยที่สุด ให้เอาของเหลวเทลงไปก่อน หลังจากนั้นให้ใส่อย่างอื่นลงไปหลังจากเทนม น้ำมะพร้าว กาแฟ หรือโยเกิร์ต ซึ่งจะทำให้เครื่องปั่นปั่นทุกอย่างได้เข้ากันอย่างดี รูที่อยู่ในจวักคนพาสต้านั้นไม่ได้เอาไว้ให้น้ำไหลออก มันคือที่วัดปริมาณพาสต้าที่จะทำอาหารต่อหนึ่งคน รูนี้มีปริมาณที่แนะนำสำหรับการเสิร์ฟหนึ่งที่ พูดถึงเรื่องรูที่เปิดแล้ว ซิปเหล็กมีล็อกซ่อนอยู่ในตัวมันด้วย ฉลาดนะว่าไหม เมื่อเรากดหัวซิปลง จะเป็นการล็อกฟันซิป ถ้าดึงขึ้นด้านบนมันก็ เอ่อ เลื่อนอ้าได้ การกดปุ่มข้ามถนนไม่ได้แปลว่าจะทำให้สัญญาณข้ามได้ขึ้นมาตลอด ปุ่มพวกนี้สามารถแบ่งได้เป็น สาม ประเภท ประเภทแรกจะต้องให้คนกด ประเภทที่สองจะไม่ทำงาน และประเภทที่สามจะต้องกดปุ่มเพื่อให้สัญญาณหลังจากเวลาวันนั้นผ่านไปสักพัก มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่เมืองไหน ช่วงเวลาไหนของวัน และจุดไหนของเมืองที่คุณอยู่ ส่วนผมเองอยากจะให้มีประเภทที่สี่ ประเภทที่จะฉีดน้ำออกมาใส่คนข้างๆตอนที่คุณกดไง แต่นั่นก็แค่ความคิดผมนะนะ <laughs> Sticky Note ออกแบบมาเพื่อให้ดึงออกจากกองทางด้านข้าง การดึงจากด้านล่างขึ้นบน จะทำให้กระดาษม้วนและเหนียวน้อยลง ลิ้นชักที่อยู่ใต้เตาอบไม่ได้เอาไว้เป็นที่เก็บของทั้งกระทะ หม้อ และถาดอบขนม ที่จริงมันคือลิ้นชักเอาไว้อุ่น มันจะช่วยให้อาหารร้อนๆอุ่นอยู่ได้นาน เพื่อให้พร้อมเสิร์ฟ กล่องอลูมิเนียมฟอยล์และพลาสติกแรปมีการออกแบบมาพิเศษ เพื่อให้ยึดม้วนไว้กับที่ แถบกระดาษแข็งด้านข้างแต่ละด้านจะเป็นเหมือนที่ล็อก กดเข้าไปสิ แล้วม้วนก็จะคาอยู่ในกล่อง กระเป๋าเล็กๆบนกางเกงยีนไม่ได้เอาไว้เก็บเศษเหรียญหรือกุญแจ ดั้งเดิมเลย มันออกแบบมาเพื่อใส่นาฬิกาพกในสมัยยุคทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ รอบๆกระเป๋านั้นจะมีหมุดติดไว้อยู่ด้วย เอาไว้เพื่อยึดบริเวณที่บอบบางของยีนที่จะขาดได้ง่ายที่สุด การกดปุ่มปิดประตูลิฟต์รัวๆในลิฟต์ที่อเมริกานั้นไม่ได้ช่วยให้มันปิดเร็วขึ้นหรอกนะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อเมริกาผ่านกฎหมายคนพิการออกมา แปลว่าลิฟต์จะต้องมีเวลาเผื่อให้คนพิการเข้าลิฟต์ได้ทัน คนที่สามารถใช้ปุ่มฉุกเฉินได้คือพนักงานซ่อมลิฟต์ยามฉุกเฉิน และใช้เวลาซ่อมบำรุงเท่านั้น เขามีกุญแจหรือแม้แต่รหัสพิเศษที่ทำให้ปุ่มนั้นทำงานได้ ยางลบ ปกติแล้วจะมีสองสีที่ต่างกัน คือสีชมพูกับสีฟ้า ด้านสีชมพูเอาไว้สำหรับดินสอ ด้านสีฟ้าก็เช่นกัน ด้านสีฟ้าเอาไว้ลบกระดาษที่หนากว่าปกติ เช่นแบบที่จิตรกรเขาใช้ มันไม่ได้เอาไว้ลบหมึกปากกาอย่างที่หลายคนคิด นั่นก็เพราะว่าคนที่ใช้ปากกาเขียนเขาไม่เขียนผิดนะสิ
เอาล่ะ มีเหตุผลที่รถเข็นในซูเปอร์มาร์เก็ตมันมีห่วงอยู่ คุณไม่อยากเอาแจ็คเก็ตใส่ในรถเข็นข้างมันฝรั่งและหัวหอมหรอกใช่ไหมล่ะ แขวนไว้ที่ห่วงแทนสิ มันมีไว้เพื่อช่วยให้คุณจัดระเบียบในรถเข็นได้ดีขึ้น รถเข็นยังมีส่วนเจ๋งๆอยู่ที่ด้านล่างด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่รถเข็นของคุณเต็ม ก็แค่ยกมันขึ้นและใส่ตะกร้าสินค้าไว้ใส่ของเพิ่ม ยกชิ้นโลหะขึ้น วางตะกร้าของคุณบนแถบแนวนอนเหนือล้อ และยึดด้วยตะขอที่มีประโยชน์พวกนั้น หากคุณมีผักชีที่น่ารำคาญติดฟัน ลองใช้เคล็ดลับนี้สิ ใช้ไหมขัดฟันเฉยๆอาจจะเอาออกได้ยาก เพราะคุณต้องใช้แรงดึงมากขึ้น แค่ผูกไหมขัดฟันเป็นปมก็ใช้ได้แล้ว ลายในยาสีฟันอาจดูแปลกๆ มันเป็นแค่กลเม็ดทางการตลาดเท่านั้น ย้อนกลับไปในยุค เจ็ดสิบ แบรนด์ยาสีฟันชั้นนำได้เพิ่มแถบสีฟ้า เพื่อแสดงให้เห็นว่ายาสีฟันของพวกเขามีประสิทธิภาพเป็นสองเท่า แต่ยาสีฟันสีขาวธรรมดาก็ใช้ได้ดีพอๆกัน แต่ขนแปรงสีฟ้าที่แปรงสีฟันของคุณน่ะมีเหตุผลจริงๆ สีจะจางลงเรื่อยๆ เมื่อสีฟ้าจางหายไปก็หมายความว่าได้เวลาเปลี่ยนแปรงสีฟันแล้ว เคยสังเกตเห็นรูเล็กๆที่ด้านล่างของแม่กุญแจหรือเปล่า จุดประสงค์ที่ซ่อนอยู่คือไว้ระบายน้ำออกเพื่อไม่ให้เป็นสนิม นอกจากนี้ยังเป็นที่สำหรับใส่น้ำมันหล่อลื่นแม่กุญแจด้วย หยดน้ำมันลงไปแล้วมันจะเปิดปิดได้ง่ายขึ้น สันขอบที่เหรียญไม่ได้มีไว้โชว์เท่านั้น มีคนเคยตะไบขอบออกแล้วเอามาหลอมเป็นเหรียญใหม่ แต่ด้วยการออกแบบใหม่นี้ทำให้สังเกตได้ง่ายๆว่ามีใครตะไบขอบออกไปหรือเปล่า ถ้าคุณยังคงมีปัญหากับการปอกเปลือกส้ม นี่เป็นอีกวิธีในการปอก เริ่มหั่นจากด้านบนและด้านล่างออก กรีดด้านข้าง แล้วดึงให้มันเปิดออก ส่วนแหลมๆที่ยื่นออกมาจากฝาครีมที่คุณชอบใช้นั้นมีหน้าที่ของมันอยู่ โดยปกติแล้วหลอดพวกนั้นจะถูกปิดผนึกด้วยฟอยล์ ถ้าคุณไม่อยากทำเล็บหักตอนที่พยายามเปิดมัน ก็แค่พลิกฝากลับแล้วก็กดลงไป แผ่นยางเล็กๆใต้ฝาขวดไม่ได้มีไว้เพื่อให้คุณดูว่าจะได้น้ำอัดลมฟรีตลอดชีพหรือเปล่า มันคือสิ่งที่ช่วยให้เครื่องดื่มของคุณอร่อยและมีฟอง ฝาปิดจะเก็บของเหลวไว้ด้านใน และแผ่นยางนี้ก็เก็บก๊าซไว้ด้านใน จนกว่าคุณจะดื่มมัน ฮ่าฮ่า ถ้าคุณใช้ด้านสีน้ำเงินของยางลบลบปากกา สมุดของคุณอาจมีรูเต็มไปหมด ด้านสีน้ำเงินมีไว้เมื่อคุณต้องการลบบางอย่างบนกระดาษหนาๆ มันใช้งานได้กับทั้งดินสอและแม้กระทั่งหมึก ตราบเท่าที่กระดาษหนาพอ กิ๊บติดผมของคุณอาจไม่อยู่กับที่ ถ้าร่องของมันไม่หันไปในทางที่ถูกต้อง มันควรอยู่ด้านล่างใกล้กับศีรษะอยู่เสมอ ยังติดไม่อยู่อีกหรอ ฉีดสเปรย์ฉีดผมลงบนกิ๊บก่อนที่จะติดผมสิ ขวดแก้วมักจะมีร่องที่ก้นขวด มันจะมีประโยชน์ถ้าคุณอยากทำท่าเทแบบเก๋ๆ วางนิ้วหัวแม่มือที่ร่องนั้น แล้วเทเลย ชื่อทางเทคนิคสำหรับรอยบากนี้คือ พันช์ ซองน้ำตาลที่ร้านกาแฟแถวบ้านของคุณพร้อมที่จะถูกเปิดด้วยวิธีใหม่และง่ายกว่าเดิม ดูสิว่ามันมีความสุขขนาดไหน ลองหักครึ่งตรงกลางซอง นิ้วของคุณจะไม่มีน้ำตาลติดอีกต่อไป และไม่มีเศษกระดาษเล็กๆอีกต่อไปด้วย แม้แต่กาแฟของคุณก็ดูมีความสุขมากขึ้นนะ สำลีแผ่นกลมของคุณมีสายรัดอยู่ เพราะงั้นคุณก็เอามันแขวนไว้กับตะขอเกี่ยวในห้องน้ำได้ และไม่จำเป็นต้องเปิดปิดมันทุกครั้ง ลองดูที่ด้านล่างแพ็คสิ มันมีเส้นปรุอยู่ ฉีกเปิดอย่างระมัดระวัง แค่นี้ก็ได้แล้ว ลูกบิดประตูมักทำจากทองเหลือง ทองแดง หรือโลหะผสมทองแดงอื่นๆ ทำไมล่ะ ก็เพราะมันมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย จึงช่วยยับยั้งจุลินทรีย์ไม่ให้แพร่กระจาย แค่ไม่กี่ชั่วโมง จุลินทรีย์ที่น่ารำคาญก็หายไปแล้ว แต่อย่าลืมล้างมือด้วยล่ะ มีเหตุผลที่ขวดมีคอยาว ให้ถือที่คอขวดไม่ใช่ที่ตัวขวด ถ้าคุณอยากดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ ซิปสองอันมากไปหรือเปล่า ก็อาจจะ แต่มันมีประโยชน์ในฐานะอุปกรณ์ป้องกันการโจรกรรมที่ชาญฉลาด แค่ล็อกมันเข้าด้วยกัน ตอนนี้ก็ไม่มีใครเปิดกระเป๋าของคุณได้แล้ว ไม่มีที่ล็อกหรอ คุณติดมันเข้าด้วยกันได้ด้วยเชือก หรือแม้แต่คลิปหนีบกระดาษ อะไรก็ได้ที่จะทำให้นักล้วงกระเป๋าทำงานได้ช้าลง กระดุมเม็ดเล็กๆที่ด้านหลังปกเสื้อใช้สำหรับติดเนคไทของคุณให้เข้าที่ คุณไม่อยากให้เนคไทของคุณหมุนไปมาหรอกใช่ไหมล่ะ ผู้ผลิตรองเท้าให้ความสำคัญกับลูกค้า รองเท้าวิ่งส่วนใหญ่จึงมีระบบป้องกันรองเท้ากัดพิเศษติดตั้งไว้ด้วย ฟังดูอลังการ แต่มันก็เป็นแค่รูเสริมด้านบนของรองเท้าผ้าใบของคุณ ทำห่วงตรงรูนี้โดยสอดเชือกจากข้างหลัง ไขว้เชือกรองเท้าของคุณแล้วร้อยเข้ากับห่วง จากนั้นดึงเชือกรองเท้าเพื่อให้เท้าเข้าที่ แล้ววิ่ง
นี่คือวิธีการใช้แปรงหวีผมที่ถูกต้อง อย่าแปรงมันในแนวขวาง แต่ให้ถือมันในแนวตั้ง เนื่องจากขนแปรงเรียงตัวเป็นแนวตั้ง ถ้าคุณถือมันเป็นแนวขวาง ขนแปรงเหล่านี้ก็จะเริ่มงอ ลองเอาไปใช้กันดูสิ จะได้รู้ว่าวิธีนี้สะดวกขนาดไหน เมื่อคุณเข้าห้องแล้วถอดแว่นกันแดดออก คุณจะวางมันเอาไว้ที่ไหน คุณจะใช้มือถือมันไว้หรือว่าเกี่ยวมันไว้ที่คอเสื้อของคุณ หรือจะใส่ไว้ในกระเป๋า วิธีที่เก็บแว่นที่ดีที่สุดก็คือเอาใส่ไว้ในกระเป๋าตรงหน้าอก โดยให้เลนถูกปกปิด มีเพียงปลายของขาแว่นยื่นออกมานิดเดียว เท่านี้แว่นของคุณก็จะได้รับการปกป้องจากความเสียหายต่างๆแล้ว ตามหลักเกณฑ์ในเรื่องของมารยาทแล้ว คุณต้องรอให้คนที่กำลังจะออกจากห้อง อาคาร หรือลิฟต์ออกมาก่อนเสมอ แล้วจึงค่อยเข้าไป หลักเกณฑ์ง่ายๆนี้จะช่วยไม่ให้เกิดการชนกันและสถานการณ์ที่น่าอึดอัด คุณมีลูกกลิ้งทาสีอยู่ในบ้านหรือไม่ สมมุติว่าคุณซ่อมแซมและทาสีผนังอยู่ เห็นไหมว่ามีสีติดอยู่ที่ลูกกลิ้งหนาแค่ไหน มีวิธีในการทำความสะอาดลูกกลิ้งหลายวิธี บางคนก็ล้างมันด้วยน้ำ หรือใช้มีดหรือกระดาษมาขูดสีออก แต่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้น นั่นคือการซื้อไม้รีดน้ำแบบพิเศษสำหรับลูกกลิ้ง รูปทรงคล้ายใบมีดของมันเหมาะกับลูกกลิ้งมาก และช่วยขจัดสิ่งสกปรกได้ทั้งหมด ไม้จิ้มฟันมักจะอยู่บนโต๊ะที่ร้านอาหารและคาเฟ่ต่างๆ คนส่วนใหญ่ใช้มันอย่างไม่เหมาะสม ด้วยการหยิบมาแคะฟันทันทีหลังกินอาหารเสร็จ วิธีที่สมควรก็คือการหยิบมันเข้าไปในห้องน้ำ แล้วค่อยใช้มันแคะเศษอาหารออกมาอย่างระมัดระวัง คุณไม่จำเป็นต้องฉีกแถบที่ห่อน้ำยาล้างจานแบบเม็ดเลย เพราะว่ามันบางมาก เพียงแค่ใส่ลงไปน้ำก็จะละลายแถบพวกนี้ให้เอง คุณจำความรู้สึกที่มีความสุขเวลาเจอพิซซ่าในตู้เย็นตอนหิวโซได้ใช่ไหม คุณจะอุ่นมันยังไงดี สามารถใช้ได้ทั้งไมโครเวฟหรือเตาอบ แต่มีอีกวิธีหนึ่งที่ดีกว่า เพียงตั้งกระทะให้ร้อนและวางพิซซ่าชิ้นหนึ่งไว้ที่มุมกระทะ เติมน้ำลงไปยังกระทะฝั่งตรงข้ามเล็กน้อย จากนั้นปิดฝาหรือคลุมด้วยฟอยล์ ระวังหน่อยนะ พอผ่านไปไม่กี่นาที ค่อยเอาพิซซ่าออกมาชิม รสชาติดีเลยใช่ไหมล่ะ อย่าแปรงฟันด้วยแปรงไฟฟ้าที่แปรงอย่างรวดเร็วเกินไป อุปกรณ์เหล่านี้ควรขยับไปมาอย่างนุ่มนวล สายรัดตรงหัวไหล่ที่มีกระดุมบนเสื้อแจ็คเก็ตนั้นมีฟังก์ชันของมัน ซึ่งถูกคิดค้นมาเพื่อใช้ล็อกสายของเป้สะพายหลัง ให้อยู่บนไหล่ได้อย่างมั่นคง ไม่ให้หลุดร่วงลงมาได้ ลองทำดูสิ ปลดกระดุมออก เอาสายของเป้ใส่เข้าไปแล้วก็ติดมันเหมือนเดิม เวลาเทนมหรือน้ำผลไม้ให้เอาปากกล่องส่วนที่เป็นรูอยู่ด้านบน มันจะทำให้เครื่องดื่มไม่กระเซ็นออกมามาก ก่อนกดชักโครกควรปิดฝาชักโครกก่อน อนุภาคเล็กๆที่มองไม่เห็นจากละอองน้ำสกปรก อาจทำให้พื้นที่ทั้งหมดมีเชื้อโรคได้ ถ้าเปิดค้างไว้ หลายๆคนมีกระปุกใส่เครื่องปรุงอยู่ติดครัวไว้ เวลาจะใช้ก็เขย่าเพื่อโรยเครื่องเทศบนอาหาร ถ้าคุณทำแบบนี้ หยุดเดี๋ยวนี้เลย แค่พลิกมันกลับด้านแล้วเลื่อนฝาที่มีรูเจาะอยู่ เครื่องเทศจะถูกโปรยลงมาได้อย่างไม่มีอะไรมากั้น คุณมีกลิ่นปากหรือเปล่า แล้วเราจะรู้ตัวเองได้ยังไงนะ คุณสามารถหายใจรดฝ่ามือแล้วลองดมก็ได้ แต่ไม่ค่อยได้ผลหรอก วิธีที่ดีกว่าก็คือการเลียที่ข้อมือ แต่อย่าใช้ปลายลิ้นล่ะ ให้ใช้แกนลิ้นตรงกลาง จากนั้นก็ดมดู ใช่ นั่นคือกลิ่นที่คนอื่นได้กลิ่นเวลาคุณไปคุยกับพวกเขา วิธีในการทำให้ลมหายใจสดชื่นก็คือการอยู่เงียบๆ เมื่อคุณพูดมาก ปากคุณจะแห้ง เวลาที่ไม่มีน้ำลายให้ความชุ่มชื้น แบคทีเรียจะเริ่มสะสมเป็นจำนวนมาก และนี่คือสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นปาก มีพื้นที่ว่างอยู่ระหว่างบานประตูของเตาอบ คุณสามารถสอดแปรงเข้าไปทำความสะอาดตัวกระจกได้ โดยให้สอดจากตรงด้านล่างของประตู เปิดชั้นวางด้านล่างออก จากนั้นก็ให้ดันแปรงเข้าไปในนั้น มีวิธีในการแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวหลายวิธีมาก สามารถใช้ช้อนแบบพิเศษหรือขวดก็ได้ บางคนก็ค่อยๆเทเพื่อแยกไข่ขาวออกจากเปลือก แต่ไม่มีวิธีไหนเลยที่ง่าย โดยเฉพาะถ้าคุณเพิ่งเคยทำครั้งแรก วิธีง่ายๆที่คุณสามารถทำได้โดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์ใดๆเลยก็คือ การตอกไข่ดิบใส่ลงจานแล้วก็เอาไข่แดงออกด้วยมือของตัวเอง แต่ต้องถูนิ้วด้วยกระเทียมก่อนนะ รู้หรือไม่ การล้างข้าวด้วยน้ำเย็นๆก่อนเอาไปหุงนั้นดีมากๆ เพราะว่าน้ำจะช่วยแยกเมล็ดข้าวออกจากกัน เวลาที่หุง เมล็ดข้าวจะได้ไม่เกาะติดกัน ทำให้ข้าวขึ้นฟูแล้วก็อร่อยมากด้วย วิธีปอกกระเทียมที่ง่ายที่สุดก็คือการเอาเข้าไมโครเวฟ ตัดปลายของมันแล้วอบในไมโครเวฟ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที แค่นี้คุณก็ปอกมันได้อย่างง่ายๆแล้ว คุณรู้วิธีเปิดห่อสปาเกตตี้แบบถูกวิธีไหม ให้ใช้ทั้งสองมือ ถือในแนวตั้ง แล้วก็กระแทกส่วนล่างกับโต๊ะ อย่ากลัวว่ามันจะรุนแรงเกินไป ควรให้บริเวณส่วนล่างของห่อสัมผัสโต๊ะอย่างเท่าๆ
ฮ่ายในที่สุดก็ถึงวันหยุดสุดสัปดาห์สักที และคุณตัดสินใจออกไปกินอาหารเย็นข้างนอก คุณเลือกกินอาหารจีน เพราะก็มันอร่อยมากนี่ คุณนั่งอยู่โต๊ะริมหน้าต่างที่น่ารัก แล้วรับเมนูกับตะเกียบ ตอนนี้คุณกำลังเผชิญกับสองทางเลือก หลังจากแกะซองกระดาษใบเล็กๆออกมาแล้ว คุณจะทำยังไง ตัวเลือก A คุณแบ่งตรงกลางอย่างยากลำบากหรือเปล่า ตัวเลือก B คุณแยกมันออกจากปลายที่ติดกาวหรือเปล่า เช่นเดียวกับที่อินเทอร์เน็ตได้สอนคุณ ตามความรู้ออนไลน์หลัก ตัวเลือก B จะทำให้คุณได้ตะเกียบหักครึ่ง เมื่อไม่นานมานี้มีการสอนวิธีใช้ตะเกียบที่ถูกต้องปรากฏขึ้นบนอินเทอร์เน็ต มันบอกว่ามีรอยเล็กๆบนปลายตะเกียบของคุณ เพื่อช่วยให้คุณแยกส่วนบนออก หลังจากนั้นคุณก็เปลี่ยนชิ้นนี้ให้เป็นที่รอง เพื่อวางตะเกียบระหว่างมื้ออาหาร กลายเป็นว่าการมีอะไรมารองตะเกียบนั้นสำคัญมาก แต่การหักปลายตะเกียบไม้นั้นไม่ใช่วิธีที่ควรทำ เพราะงั้นอีกครั้งนะ คุณมาถึงร้านอาหาร สั่งอาหาร แล้วพนักงานเสิร์ฟก็ยื่นตะเกียบไม้ให้คุณ คราวนี้คุณทำตามตัวเลือก A โดยแบ่งตะเกียบออกเป็นสองท่อน และถ้าคุณต้องการอะไรที่จะวางตะเกียบของคุณจริงๆ ก็แค่ขอปฏิกรณ์ พวกเขามักจะมีสิ่งที่คุณต้องการ ส่วนผมเหรอ ผมไม่ค่อยแคร์อะไรสักเท่าไหร่ ผมก็เลยเอามันวางบนจานไปซะเลย ไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้ว คุณอาจใช้เวลาทั้งคืนที่เหลือพยายามหาวิธีจับตะเกียบอย่างถูกต้อง ชาวจีนใช้ตะเกียบมาตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ตอนนั้นผมยังใช้ส้อมอยู่เลย พวกเขาเริ่มใช้มันเป็นอุปกรณ์ทำอาหาร แต่ตั้งแต่ปีคศสี่ร้อยเป็นต้นมา พวกเขาก็เริ่มใช้มันที่โต๊ะกินอาหาร ประเพณีแพร่ไปทั่ว และถึงจุดหนึ่ง ชาวญี่ปุ่นก็ได้ทำตะเกียบไม้ไผ่แบบใช้แล้วทิ้งที่เราใช้ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกใช้มือกินอาหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้มีดและส้อม และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือใช้ตะเกียบ ผู้ใช้ตะเกียบส่วนใหญ่มาจากเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีจีน เกาหลี และญี่ปุ่นที่ใช้ตะเกียบมากที่สุด และในกรณีที่คุณสงสัย ใช่ ในโลกนี้มีตะเกียบมากกว่าหนึ่งประเภท ตัวอย่างเช่น ตะเกียบในประเทศจีนเป็นตะเกียบที่หนาและยาวที่สุด มักทำจากไม้ไผ่หรือเมลามีน และมีปลายที่หนาและแบน วัตถุลื่นเรียบ ซึ่งทำให้จับได้ยากยิ่งขึ้น สมมุติว่าคุณกำลังกินอาหารเย็นกับผู้ที่ใช้ตะเกียบเป็นประจำ คุณควรทำตามนี้ วางแผนว่าคุณจะวางตะเกียบไว้ที่ไหนระหว่างทานอาหาร คุณไม่อยากทำให้เลอะใช่ไหมล่ะ ดังนั้นอย่าวางไว้บนโต๊ะเพราะคุณจะทำซอสเลอะทั่วโต๊ะ อย่าจิ้มตะเกียบให้ตั้งตรงในชามข้าว อย่าให้ผมต้องพูดเลยว่ามันดูไม่สุภาพแค่ไหน ทางออกที่ดีที่สุดคือต้องขอที่รองตะเกียบ หรือเอาตะเกียบมาวางไว้ข้างจานของคุณ แต่ถ้าไม่มี คุณก็สามารถวางปลายตะเกียบไว้บนขอบของจานหรือชามก็ได้ นอกจากนี้ให้สังเกตว่าตะเกียบของคุณชี้ไปทางไหนเมื่อคุณวางมันลง ไม่ควรชี้ไปทางคนที่คุณกินอาหารอยู่ด้วย ซึ่งตีความได้ว่าไม่สุภาพในบางวัฒนธรรม ต่อไปคือวิธีที่คุณควรถือตะเกียบ นี่คือมือของคุณ และตะเกียบคู่หนึ่ง ลองถือมันเหมือนกับที่คุณถือปากกาหรือถือดินสอตามปกติ นึกภาพในใจว่ามันควรจะเป็นยังไง ตอนนี้อย่าทำแบบนี้อีกล่ะ ให้ลองทำแบบนี้แทน นิ้วหัวแม่มือเหนือตะเกียบ ปลายนิ้วกลางของคุณอยู่ใต้ตะเกียบ เก็ตใช่ไหม คุณต้องวางนิ้วโป้งและนิ้วชี้ไว้บนตะเกียบที่อยู่ด้านบน นิ้วกลางของคุณทำหน้าที่เป็นทั้งที่รองรับตะเกียบบน และที่ยึดสำหรับตะเกียบล่าง พร้อมกับนิ้วนางของคุณ มันอาจจะฟังดูยาก แต่จริงๆแล้วไม่ยากเลย แค่ให้แน่ใจว่าได้ลองฝึกฝน และจำไว้ว่า ถ้านิ้วของคุณเริ่มทำให้ตะเกียบเลื่อนลง ก็ให้ถือตะเกียบไว้ใกล้กับปลายด้านบนมากที่สุด วิธีนี้จะทำให้คุณเปิดตะเกียบได้กว้างขึ้น ถ้าคุณเกือบจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการถือตะเกียบแล้ว คุณก็ใช้ตะเกียบขณะทำอาหารได้ แต่อย่าใช้ประเภทที่เป็นโลหะล่ะ เพราะมันเป็นตัวนำความร้อนและมักจะทำให้ก้นกระทะของคุณเป็นรอย มีตะเกียบประเภทอื่นที่คุณใช้ได้ มันใช้ได้ดีมากในกรณีที่คุณตัดสินใจที่จะทำเทมปุระหรืออาหารชุบแป้งทอดที่คุณต้องพลิกกลับด้าน และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุด อย่าล้างตะเกียบในเครื่องล้างจาน อย่าแล้วกัน มันอาจจะลงเอยด้วยการอุดตันเครื่อง วิธีที่ล้างที่ดีที่สุดคือซักด้วยมือแบบคนรุ่นก่อนๆเถอะนะ เอาล่ะ ไปที่เรื่องอื่นๆที่คุณอาจจะทำผิดกัน ผมไม่ได้ตั้งใจจะวิจารณ์หรอกนะ ผมแค่ชี้ให้เห็นโอกาสปรับปรุงเล็กๆน้อยๆเอง ในสิ่งที่คุณอาจจะทำได้ไม่ดี เช่น ไมโครเวฟอาหารที่เหลือ กี่ครั้งแล้วที่คุณเอาอาหารออกมาจากไมโครเวฟ และพบว่าตรงกลางยังเย็นอยู่ เพราะไมโครเวฟจะอุ่นอาหารใกล้กับขอบจานก่อน และเวลาในการอุ่นก็นานไม่พอที่ความร้อนจะไปถึงตรงกลาง สมมุติว่าเป็นสปาเกตตี้โบโลเนสแสนอร่อยแล้วกัน การกระจายอาหารของคุณให้ชิดด้านข้างจะได้ผลดีกว่า เหลือที่ว่างตรงกลางไว้ เท่านี้ก็อุ่นอาหารได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากแล้ว และเนื่องจากเราพูดถึงเรื่องอาหารแล้ว มาพูดถึงปีกไก่กันดีกว่า พวกเราส่วนใหญ่กินหนึ่งชิ้นที่กำลังร้อนด้วยมือทั้งสองข้างแล้วก็กัดคำใหญ่ แต่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นในการกิน จับกระดูกเล็กๆทั้งสองข้างของปีก บิดมันออกแล้วค่อยๆดึงกระดูกออกมา ไม่ต้องห่วงไก่ไม่รู้สึกหรอก คุณจะได้ปีกไก่ที่มีแต่เนื้อแต่ไม่มีกระดูก หลังจากกินอาหารทั้งหมดนี้แล้ว อย่าลืมแปรงฟันล่ะ แต่ให้แน่ใจว่าคุณแปรงฟันถูกต้อง เลือกแปรงสีฟันที่มีขนนุ่มหรือปานกลาง จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อเหงือกของคุณ และแทนที่จะแปรงแบบขึ้นและลงซ้ำๆ ให้เลือกมุม สี่สิบห้า องศาแล้วแปรงต่อ ด้วยวิธีนี้คุณจะทำความสะอาดคราบพลักที่ติดแน่นได้ทั้งหมด